แล้วถ้างบไม่ดีราคาหุ้นขึ้นเยอะๆ เราควรจะขายถูกป่ะ บางอย่างไม่มีงบการเงิน แม่งขึ้นมาเป็นล้านเด้งได้เลย เด็กรุ่นใหม่บางคนก็รวยนะ แต่ผมกำลังบอกว่าถ้าคุณเป็น วี ไอ คุณเป็น value investor คุณต้องเอา fundamental มาจับ คุณต้องเอา key take away key metric มาจับครับ เราไม่ใช่เอาราคาหุ้นมาจับ ราคาหุ้นมันเป็นราคาที่เราซื้อมันเป็น sunk cost ไปแล้ว ถูกป่ะ อ่า ผมพูดสั้นๆเลยเวียดนามเนี่ย จริงๆอ่ะที่ประเทศมันแบบยังไม่ดูยังไม่เจริญกว่าเรา เพราะจริงๆวันเดียวกันเลย สามสิบ April หนึ่งเก้าเจ็ดห้า วันที่ตลาดหุ้นไทยเปิดอ่ะมันเป็นที่อะไรครับไซ่ง่อนแตกถูกไหมรัฐมนตรีนายกอะไรขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนี ถูกว่าเวียดนามเหนือชนะ ถูกว่าอ่าก็เลยกลายเป็นคอมมิวนิสต์ไงพวกนี้การลงทุนเวียดนามอะไรต่างๆ พวกนี้ผมข้ามหมดเลยนะ แต่ผมให้สไลด์ไป แล้วคุณก็ไปหาดูในอินเทอร์เน็ต search ชื่อผมหรือ search เวียดนาม หรือว่าหลักสูตรอันเก่าก็ได้ อันนี้กลับมาที่ Market Cap by จี ดี พี อ่า อันนี้อัปเดตเลย indicator ตัวหนึ่งซึ่งผมว่าไม่ค่อย make sense แต่ Warren Buffett เขาใช้ เขาบอกว่าประเทศที่น่าลงทุนน่ะ จี ดี พี ต่อ Market Cap หรือ Market Cap ต่อ จี ดี พี ต้องไม่สูงมาก ซึ่งอันนี้เพิ่งอัปเดตจีนเป็นไงครับ ประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณครึ่งหนึ่งเอง ถูกป่ะ พี่มี่เขาบอกว่าตอนนี้ Market Cap หุ้นจีนทั้งหมดอ่ะ แม่งประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap ของหุ้นทั้งโลก ซึ่งเศรษฐกิจของจีนอ่ะมันมีคุณค่าต่อโลก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรไม่ make sense เลย ถูกป่ะ แต่หุ้นอเมริกาเป็นไง เศรษฐกิจใหญ่กว่าจีน อาจจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มากกว่าจีนนิดเดียวอ่ะ แต่ปรากฏว่า Market Cap หุ้นอเมริกาต่อหุ้นทั้งโลกคือ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่าอเมริกาตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่แพงมากๆนะครับ หุ้น tech อเมริกาตัวเล็กๆ Market Cap ใหญ่กว่าปตทเต็มเลย โดยที่ยังไม่มีกำไรด้วยนะ ผมบอก ฟังแล้วจะงง แล้วหุ้น tech อเมริกาแบบสาม สามสิบ billion นี่คือ tech เล็กเขาแล้วไม่มีกำไรแต่ใหญ่กว่าปตทที่ผมบอกไม่ make sense ก็อย่างซาอุดิเนี่ย Market Cap ต่อ จี ดี พี สองร้อยแปดสิบเอ็ด อยู่ดีๆปีนั้นก็กระโดดขึ้นมาปีเดียวเลย เกิดเหตุการณ์ที่ว่าอะไรครับ เขา ไอ พี โอ ซาอุดิอารามโก ซาอุดิอารามโก เป็นบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนหน้านี้มูลค่าใหญ่กว่าบริษัท Apple อีกนะ รู้ยังว่าทำไมซาอุถึงรวยขนาดนี้ Apple นี่ อาร์ แอนด์ ดี แทบตายอันนี้ดูดน้ำมันขายอย่างเดียว ดูดไม่หมดสักที ดูดมากว่า ห้าสิบ ปีอ่าแล้วพอเราเอา Market Cap มาเทียบกับ จี ดี พี มันเลยไม่ make sense ว่าทำไมมันเป็น สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไต้หวันมีอะไรครับทำไม สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ที เอส เอ็ม ซี ถูกป่ะ ถ้าไม่มี ที เอส เอ็ม ซี มันก็โอเค แต่พอ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยมันขายไปให้บริษัท chipset ทั่วโลกถูกป่ะอ่าบริษัทอื่นเขาเป็นบริษัทออกแบบไงอ่าแล้วก็การลงทุนโรงงานก็เลยให้ไต้หวันลงทุนอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่บริษัทดีไซน์จะอยู่ที่อเมริกา ก็เป็น fabless อ่าเหมือน เอ เอ็ม ดี อะไรเงี้ยครับ อเมริกา สองร้อยกับอีกห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ ยู เค แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่า South Af ใครรู้บ้างทำไม สามร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หุ้นมันปั่นหรือเปล่า มันแพงหรือเปล่าฮะแพงไปเหรอะครับ แพงไปใช่ป่ะอ่าเราดูแค่นี้แพงไปแต่จริงๆไม่ใช่ผมบอกเลย เกิดเหตุการณ์ตัวหนึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่สร้างสถิติโลก มีบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็หุ้นขึ้นมากที่สุดในโลก ใหญ่ที่สุดในเซาท์แอฟริกาโทษที เป็นบริษัทโทรมคมนาคม เขาไปลงทุนใน Tencent เมื่อประมาณสักเกือบ สามสิบ ปีก่อน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีก่อนอะไรเงี้ยเขาลงทุนกับโพโพนิมาถูกป่ะ ลงทุนด้วยเงินประมาณพันล้านบาทอ่าตอนนั้นเขา offer ให้ลีกาชิง ลีกาชิงนี่เป็น วี ซี เจ้าแรกให้ Tencent แล้วเขาบอกว่าเขาอยากซื้อหุ้น Tencent ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขา offer ให้ลีกาชิง สุดท้าย สิบเอ็ด เด้งครึ่ง สุดท้ายเราขายไหม ลงทุนแม่งปีครึ่งได้ สิบเอ็ด เด้งครึ่ง ขาย เป็นหมูตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ อ่า ทุกวันนี้ผ่านมา Tencent เนี่ยมูลขึ้นมาประมาณสักหมื่นเด้งได้ อ่า ก่อนหน้านี้อาจจะสัก สองหมื่น เด้งเนาะ แล้วบริษัทที่ได้ประโยชน์ ปรากฏว่าเป็น วี ซี เจ้าแรกคือ Naspers ตอนนั้นน่ะ Tencent เขาทำ ไอ ซี คิว เนาะ สักพักเขาก็โดนร้องเรียนว่า เฮ้ยทำ ไอ ซี คิว ไม่ได้ชื่อมันซ้ำถูกป่ะ แล้วเขาทำ คิว คิว คุณคุ้นไหมครับ แต่ปรากฏว่าตอนแรกที่เขาทำเป็นไง มันมีแต่จ่ายเงินอย่างเดียวค่าเซิร์ฟว่าค่านู่นค่านี่ ทุกคนโหลดมาใช้ฟรีหมด ไม่มีใครจ่ายเงินไง ฉะนั้นมันก็ต้องมี วี ซี ที่มาลงทุนให้ และ Naspers ก็คือเจ้าแรก และ Naspers นี่เข้าใจเรื่องหุ้น tech ดี offer ให้ลีกาชิง สิบเอ็ด เด้งครึ่ง เพื่อรวมให้เขาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย Naspers นี่ได้ผลตอบแทนจากหุ้นนี้หมื่นเด้งนะครับ เขาก็เลยกลายเป็นบริษัทแอฟริกาใต้ที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้ แต่ปัญหาคือมูลค่า Market Cap Naspers ทุกวันนี้ยังแค่ล้านกว่าล้าน เท่ากับปตท นี่เขาขายหุ้น Tencent ไปประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ขายจนเหลือ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ Market Cap Tencent ตอนนี้อาจจะ สิบแปด ล้านล้าน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มันควรมีรามีมูลค่า ห้าหก ล้านถูกป่ะ แล้วเขายังมีธุรกิจโทรคมนาคม มันก็เหมือน Q House อะครับ ที่เขาถือ Home Pro ก่อนหน้านี้ พอนึกออกยังก่อนหน้านี้ถือ Home Pro สามสี่หมื่นล้าน มีอสังหา มี Q House เอช อาร์ Q House พี เอช เอ๊ะทำไม Q House เทรดกันต่ำกว่า สองหมื่น ล้านได้ เนี่ยยิ่งกว่า Q House อีก เพราะเวลากองทุน South Africa เปิดออกมา ไอ้หุ้นตัวนี้มันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นตัวอื่นไม่ค่อยขึ้นไอ้เนี่ยมันขึ้นของมันเพราะ Tencent มันขึ้นมาหมื่นเด้งไงปรากฏว่าคนที่ออกกองทุนทุกคนต้องคอยขายหุ้นไอ้ตัวนี้ออกมา เพราะเขาบอกว่ามันไม่ควรจะมีหุ้นตัวไหนกินสัดส่วนในกองทุนมากเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันแย่และช่วงที่peak peak อะแม่งขึ้นจนแบบกินสัดส่วนหุ้นอื่น ถืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเปิดกองทุนไม่ได้ เปิดเสร็จมันมีแต่หุ้นตัวนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว ทุกคนเลยช่วยกันขาย พอขายมากๆหุ้นเลย under value อ่าพอ under value ตอนหลังเขาเลยเอามาแก้ปัญหาเขาเลยเอา Prosus ก็คือบริษัทที่ถือหุ้น Tencent ไป ไอ พี โอ ที่ยุโรป Prosus ก็ปลดล็อกขึ้นมา Market Cap อาจจะ สาม ล้านล้าน สี่ ล้านล้าน ก็ปลดล็อกขึ้นมาหน่อยนึง แต่สุดท้าย Naspers ก็ยังเป็นหุ้นที่แบบถูกมาก ๆ อยู่ ผมมีหุ้น Naspers นะครับ คิดดูหุ้น Naspers ที่ถือ Tencent สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้อาจจะ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Market Cap
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุธน สิงหสิทธางกูร อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
แค่ล้านกว่าล้านเอง อ่า ดี ซี เอ มันดีกว่าหุ้น tech อเมริกาที่ สามสิบ billion แบบมหาศาล แต่สุดท้ายหุ้น tech อเมริกาที่ สามสิบ billion มันขึ้นต่อนะครับ ขึ้นมา สอง เด้ง สาม เด้ง หุ้นนี้อาจจะไม่ขึ้น แต่ผมซื้อตอนนั้นอาจจะ เจ็ดแสนล้านมันเลยขึ้นมาสักเด้งหนึ่งนึกออกไหมแต่บางทีมันก็ทดสอบจิตใจเรา มันไม่ใช่ตะกร้าชั่งมูลค่า เฮ้ย อันนี้มูลค่าน้อยพอซื้อแล้วมันจะเพิ่มมูลค่ากลายเป็นว่าเท่าที่มันควรจะเป็น บางทีมันไม่ได้รวดเร็วดั่งใจเราขนาดนั้น เพราะว่าถ้า มันตรงตามมูลค่าตลอดเวลา เราก็ไม่ควรจะเป็น วี ไอ ถูกป่ะ เพราะเราจะหาความไม่สมดุลของมูลค่ามาหากินไม่ได้ ก็เพราะมันมีมูลค่าที่มันแบบแตกต่างกันแล้วเราควบคุมไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะปลดล็อกอันนี้แหละ วี ไอ ก็เลยสามารถมาหาเงินได้ไง แต่ไม่ใช่ว่าพอเราซื้อเสร็จเฮ้ยมึงต้องปลดล็อกให้กู มึงต้องถึง fair value มันไม่ได้ภาพนั้น เอาเลยครับ อ่าไมค์ไมค์ไมค์หน่อยครับอ่าพอดีว่ามี record อ่าห้องส่งห้องอัดเขาจะได้ฟังด้วย
ก็คืออาจารย์คิดยังไงหรือทำยังไงถึงทนถือมาได้นะตอนที่บอกว่าถือตัวที่ มันลงปีละห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ แล้วก็ยังรอมันสี่ห้าปีจนมันขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
หรือตัวอื่นๆที่แบบ
จริงๆเราเราต้องมีพื้นฐานของการลงทุนในหุ้นมา จริง ๆ ความผันผวนเป็นเพื่อนของเรา จริง ๆ งบการเงินถ้ามันดีๆนะ แล้วราคาหุ้นมันลงอ่ะมันคือเกิด divergence อย่างเงี้ยเราควรจะยิ่งซื้อหุ้นถูกป่ะ อ่าแล้วถ้างบไม่ดีราคาหุ้นขึ้นเยอะๆ เราควรจะขายถูกป่ะ บางอย่างไม่มีงบการเงิน แม่งขึ้นมาเป็นล้านเด้งได้เลย ถูกป่ะ อ่าเด็กรุ่นใหม่บางคนก็รวยนะ เออ แต่ผมกำลังบอกว่าถ้าคุณเป็น วี ไอ คุณเป็น value investor คุณต้องเอา fundamental มาจับ คุณต้องเอา key take away key metric มาจับครับ เราไม่ใช่เอาราคาหุ้นมาจับ ถูกป่ะ ราคาหุ้นมันเป็นราคาที่เราซื้อมันเป็น sunk cost ไปแล้ว ถูกป่ะ อ่า เหมือนเราจ่ายตังค์มาเรียนห้องเนี้ย ถ้าผมพูดแล้วไม่ได้ความรู้เราไม่ควรเสียดายเงิน เราควรเดินออกเลย ถูกไหม เออแต่เดินออกไปข้างนอกก็ร้อนเราก็นั่งตากแอร์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเย็นๆอากาศดีค่อยออกไปทนฟังผมไปก่อน อ่า จริง ๆ ผมบอกง่ายๆคุณคุณต้องมี key metric key take away key metric key take away ของผม คืองบการเงินแต่ละตัวของผมตอนแรมซื้อบางตัวโต สามสิบ บางตัวโต สี่สิบ บางตัวโต ห้าสิบ เราไม่ได้โตปีเดียวนะครับพี่ แม่งโตต่อเนื่อง สองสาม ปีนั้นนะเราหุ้นแม่งลง ผมบอกโอ้โห โอกาสยิ่งใหญ่เลย ยิ่งซื้อยิ่งลง ยิ่งซื้อยิ่งมัน ยิ่งซื้อยิ่งเอา ทนฟังเสียงเมียบ่นไปสามปีให้ได้ พอปีที่สี่ใช่ไหมเราก็ได้พูดใส่เมียได้ปีหนึ่ง <laughs> เป็นไงล่ะ เชื่อหรือยัง อาจารย์นิเวศกับผมก็ได้ exit พร้อมกันตรงจังหวะนั้น หลักๆ คือ key metric กับ key take away ครับ หุ้นหลาย ๆ ตัวที่ผมตีแตกนะ ไม่ใช่ซื้อแล้วขึ้น ถ้าซื้อแล้วขึ้น ผมจะซื้อได้สัดส่วนน้อยมาก เพราะตลาดเห็นว่ามันดี เราเห็นว่ามันดี ซื้อแล้วขึ้นเราก็ซื้อได้น้อย หุ้นที่ผมตีแตกเลย key metric อะมันดีเรื่อย ๆ แต่ตลาดเห็นว่าไม่ดี เขาขายใส่ผมเรื่อย ๆ แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะ ตลาดไม่เห็น นึกออกไหมเขาเลยขายให้ผมเรื่อยๆ แล้วผมซื้อเรื่อยๆ ตรงนี้แหละครับ เรายิ่งเก็บของได้เยอะ แล้วมันสวนกับ fundamental แล้วสุดท้ายพอมันปลดล็อกทีเดียวอ่ะ โอ้โห ภาพเปลี่ยนเลย เหมือนหุ้นร้านขายยา ใครที่ซื้อ ไอ พี โอ มาทุกวันนี้ก็ได้สักสามเด้งสามเด้งครึ่ง แต่ผมอะสามารถได้ สิบสอง เด้ง ในหุ้น เอฟ อาร์ ที หุ้นลองโจ เพราะจาก ไอ พี โอ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาจนทุกกองทุนในเวียดนามขายทุกกองทุนเลย เพราะมันลงมาจาก ไอ พี โอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ แต่พอเราเห็น story ย้อนหลังเราจะงงว่ากองทุนทำไมมันโง่ขาย ตอนที่มันผม track record ให้ ห้าหก ปีหลังนะ เดี๋ยวเราจะไปพักละ สอง นาที track record เปิดร้านขายยาปีแรกแม่งมี ยี่สิบแปด สาขา ปีที่สองมี สี่ร้อย สาขา ปีที่สามมี เจ็ดร้อย ปีที่สี่มีพันหนึ่ง ปีห้าปีที่แล้วมี พันหกร้อย สาขา ปีเนี้ยสิบเดือนเปิดไป สามร้อยห้าสิบสอง สาขา ตอนนี้ร้านขายยาประมาณ พันแปดร้อย กว่าสาขา พันเก้าร้อย เกือบ พันเก้าร้อย ละ ร้านขายยาแม่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีหนึ่งมหาศาลขนาดนี้ และยอดขายต่อร้านขายยาเทียบเป็นเงินบาทวัน หนึ่งจุดหกห้า ล้าน เดี๋ยวขอไมค์ด้วยครับ
ขออภัยค่ะโรงพยาบาลเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อ ไม่ค่อยเยอะเหมือนของเราเหรอฮะ
โรงพยาบาลเขาขายยาไม่ได้ เขากลัวโรงพยาบาลชาร์จค่ายาแพงๆเหมือนบ้านเรา โรงพยาบาลชาร์จค่ายาทีสามเท่า
ประชากรเขามีรายได้ดีแล้ว
แล้วมีมีผู้บริหารโรงพยาบาลมาเรียนไหมครับ ไม่มีเนาะ ผมพูดเล่นนะครับ โรงพยาบาลที่เวียดนามเขาชาร์จค่ายาไม่ได้ครับ
ประชา
เขากลัวโรงพยาบาลชาร์จแพง เขาจะให้ prescription พอหาหมอ แล้วเราก็เอาเดินไป prescription ไปถามร้านขายยาว่าร้านไหนขายถูก แล้วเราก็ซื้อยา ฉะนั้นโรงพยาบาลเขามี counter position counter attack เขาก็เลยเปิดร้านขายยา อีกเปิดบริษัทอีกบริษัทหนึ่งแล้วก็เช่าที่โรงพยาบาลอยู่ใต้โรงพยาบาลแล้วก็ขายยา แต่ประเด็นคือสมมุติพี่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลห้าโรงพยาบาล พี่ก็จะมีร้านขายยาห้าโรงห้าร้านขายยา แต่สุดท้ายพี่จะขายยาไม่เท่าค้าปลีกร้านขายยา เพราะค้าปลีกร้านขายยาเขามีร้านขายยาตอนนี้พันเก้าร้อยแห่งละเขามี economy of scale เขามีการต่อรองราคายาได้ถูกกว่า สุดท้ายพี่ขายความสะดวก ว่าอ่ะหาหมอเสร็จโรงพยาบาลห้ามขายยาก็เพิ่มนี่ไงข้างล่างมีของเราเองก็เดินไป แต่พอพี่ซื้อครั้งหนึ่งปรากฏจ่ายเงินพันหนึ่งค่ายา แต่พอไปเช็คข้างนอกปรากฏข้างนอกขายอยู่ห้าร้อยหกร้อยยาเดียวกันเลย ยี่ห้อเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า โรงพยาบาลเสียเปรียบร้านขายยา นอกจากขายความสะดวก ซื้อเสร็จอ่ะข้างล่างเลย แต่พอเดินข้ามถนนออกไปหน้าโรงพยาบาลปรากฏร้านขายยาลองโจวางอยู่หน้ากลางหลังเลย ดักหัวท้ายถนนเลย
ขอขอคำถามนิดนึง คือของเรามี medical tourism ของเขาสามารถจะตีตื้นขึ้นมาได้ไหมคะ
อ่าผมว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็น stage นั้นครับอ่า โรงพยาบาลเวียดนามยังไม่พัฒนาเหมือนเมืองไทย แล้วก็ต่อให้มีหุ้นโรงพยาบาลในเวียดนามก็ไม่ได้มี potential แบบนั้นที่อยู่ในเวียดนามมันจะเป็นโรงพยาบาลท้องถิ่นเล็กๆ หุ้นโรงพยาบาลในเวียดนามมีสองโรงพยาบาล โรงพยาบาล ที เอ็น เอช โรงพยาบาลหนึ่งอ่าผมไป ซี วี ด้วยอ่าก็อยู่ใกล้ๆนิคมซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันไม่ได้แบบขายนักท่องเที่ยวจะเป็นขายคนโรงงาน แล้วอีกโรงงานหนึ่งเอ้ยไม่ใช่โรงงานอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือตำดึกอยู่โฮจิมินห์ ที ที ดี อ่าคนเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง โรงพยาบาลหัวใจเขาก็สู้โรงพยาบาลที่ประเทศไทยยังไม่ได้ แต่ประเด็นคือสมมุติเรา เป็นโรคหัวใจอกหักอะไรเงี้ยเรามากรุงเทพเราไม่ทัน เราต้องรีบเข้าโรงพยาบาลที่นั่นเลยอ่า เป็นหัวใจวายหรืออยู่ดีๆแบบ เต้นไม่ถูกจังหวะหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนเกี่ยวกับหัวใจอ่าที่โรงพยาบาลที่เวียดนามก็จะมีแค่สองโรงพยาบาลที่ ไอ พี โอ
ทำให้
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ